อะไรบ้างที่เรารู้แล้วเราทำได้เลย ชื่อคลิปเรารู้ว่าอันไหนมีประโยชน์เราทำเลยค่ะคำอธิบายใต้คลิปเราคิดว่าเรายังไม่มีอะไรเรารู้แล้วเราทำได้เลยค่ะทำได้ตั้งแต่คลิปที่เราออกจากท้องแม่ท้องพ่ออย่าลืมนะคะ การใส่ end screen หลังบ้านการใส่การ์ดการใส่เพิ่มคำบรรยายและปกคลิปเรารู้เมื่อไหร่เราทำตอนนั้นได้ทันทีอันนั้นคือวิธีการทำให้คลิปเราปังอีกอย่างหนึ่งนะคะทีนี้เรามาดูค่ะ เราก็มานั่งนึกค่ะไปกลับไปที่แม่น้องดาต่อถ้าแม่น้องดายังไม่หลับนะคะเราก็คิดค่ะ ว่าคลิปเราเนี่ย ในโลกนี้โลกหน้าโลกอนาคตเราคิดว่าเรานะจะทำคลิปอะไรบ้างทุกคนต้องมีการวางแผนค่ะแล้วก็สร้างมันออกมาเป็น keyword อย่าลืม keyword มันคือการค้นหาที่ YouTube จะไปใช้แว่นขยายในการหาคลิปเราแล้วอย่าลืมว่าในระบบค้นหามันมีลักษณะเหมือนชายหาดแล้วคลิปเราเป็นแค่ ทราย1เม็ดที่มันจะไปกองรวมกับทรายอีกล้านเม็ดบนชายหาดเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คือสร้างคำค้นหาให้ครอบจักรวาลไว้ก่อน ครอบจักรวาลไว้หมดเลยนะคะหาต้องเจอคลิปฉันเดี๋ยววันขออนุญาตยกตัวอย่างอีกทีหนึ่งถ้าเราพิมพ์คำค้นหาว่าคนไทยในสวีเดนมาดูให้เห็นกับตานะคะ เราจะเจอคลิป ของมาดามบ้านนาสวีเดนไปครอบอะไรบ้างเขาอยากรู้อะไรก็ไม่รู้ เขามาพิมพ์คำว่าคนไทยในสวีเดนนี่คือคำที่เขาค้นหานะคะ เขาอยากรู้เขาอาจจะอยากรู้จากคนไทยในสวีเดนเขาจะเจอยายคนนี้ขึ้นมาก่อนเลยค่ะเพื่อนวันเองนะคะนางกำลังปังมากนะคะคลิปนางขึ้นมาก่อนเลย ช่องอีสานสวีเดนนะคะเจอคลิปที่ออกไปเมื่อ6ชั่วโมงที่แล้วมีคนดู 1,000 คนค่ะทุกคนชีวิตคนไทยในสวีเดนทำอะไร อยู่ในประเทศสวีเดนเขาเจอมาดามบ้านนาสวีเดนเก็บเห็ดค่ะเขาเจอ อาชีพแม่บ้านโรงแรมของพิมพ์ชนกค่ะ10เดือนที่แล้วนะคะเขาเจอพิมพ์ชนกค่ะเขาเจอเกตกมลคนอีสานใต้ค่ะช่วงนี้พี่เกตจะหายไปสักพักหนึ่งนะคะแกดูคลิปเพื่อนจนตาแกแฉะแล้วนะคะต้องไปรักษาดวงตาแกไม่มาก็นินทาแกนะคะ จะเจอพี่วินนี่อินสวีเดนเป็นบุคลากรทางการแพทย์ที่เขามาเรียนแล้วก็ทำงานอยู่ในโรงพยาบาลตำแหน่งผู้บริหารเลยนะคะคนนี้ จะเจอคนนี้บัวพาติ พาติวรัตน์นะคะ 5 ปีที่สวีเดนทำงานอะไรมาบ้างนะคะ เขาจะเจอมาดามบ้านนาสวีเดน เอ้า พาเที่ยวนอร์เวย์ ฉันจะดูคนไทยในสวีเดน ทำไมฉันเจอพาเที่ยวนอร์เวย์ ถนนสายโรแมนติกนะคะ เดี๋ยวดูนะคะว่าเขาจะเจอคลิปอะไรวันบ้าง เจอคลิปวันเก็บเห็ด1คลิป เจอคลิปวันไปเที่ยวนอร์เวย์1คลิปนะคะ เจอคลิปวันเล่าเรื่องชนบทคนไทยในชนบทส่วนใหญ่ในสวีเดน1คลิป เจอคลิปเก็บเห็ดเป็นคลิปที่2นะคะ แล้วก็เจอคลิปเที่ยวออสโลนะคะ โอ้โห นุนภากำลังปังมากๆเลยนะคะ นี่ก็คือเราเรียกว่าเจอคลิปพาเที่ยวอาหารไทยนะคะ ขับรถมา100กิโลไปซื้ออาหารไทย คลิปนี้ออกอากาศไปปีกว่าแล้วนะคะ เกือบ2ปีแล้วนะคะ แล้วก็เจอพาทำเส้นตำส้มตำเส้นมะละกอแห้งด้วย พาเก็บเห็ดด้วยนะคะ ของวันจะอยู่ลำดับล่างๆเลย 30 ลงมาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเริ่มเจอคลิปวัน คลิปวันก็จะเริ่มขึ้นมาต่อเนื่องนะคะ ต่อเนื่องกันมาแบบนี้ อันนี้เราเรียกว่าครอบจักรวาลค่ะทุกคน ทำไมมันถึงครอบขึ้นมาแบบนี้ล่ะ เขาค้นหาคำว่าคนไทยในสวีเดน ทุกคนฟังนะ เมื่อเขาค้นหาคำว่าคนไทยในสวีเดน แล้วคำนี้มันจะควรอยู่ตรงไหน คำนี้มันควรอยู่ใน keyword บวก ชื่อคลิป บวก ปกคลิป บวก คำอธิบายใต้คลิป บวก แฮชแท็ก คนไทยในสวีเดน แบบนี้เราถึงจะปังด้วยคำว่าคนไทยในสวีเดน นี่คือสูตรสำเร็จของ